สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/bigglive บอกในเว็บไซต์ XT แก๊งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่จากทาง Dell นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มของ Commercial นะครับ มันคือเครื่องนี้ครับ Dell Latitude 7430 นั่นเองครับ เป็นแบบ 2 in 1 ด้วย มันโดดเด่นอย่างไรบ้าง พร้อมแล้วมารับชมกันได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามารู้จักรูปร่างหน้าตาของ Dell Latitude รุ่นนี้กันดีกว่านะครับ ก็แน่นอนครับว่า Dell ก็จะมีโลโก้ Dell อยู่ตรงนี้ แล้วก็สังเกตนะครับว่าผิวทั้งหมดเนี้ยมันก็จะดูแบบ Kevlar นะครับ ก็ทำให้ในเรื่องของดูมันจะแข็งแรงและก็ทนทานกว่า Notebook ทั่วไป แน่ ๆ อยู่แล้วครับ คือการออกแบบลักษณะจะคล้ายๆกับทางของ Dell XPS ซึ่งเป็นตัวท็อปของฝั่งลูกค้าทั่วไปหรือ consumer นั่นเอง ด้านข้างของตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีนี่ครับเป็น USB Type C นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะชาร์จไฟได้ และเป็นรูปสายฟ้านี้ Thunderbolt แน่นอนครับ แล้วก็มีช่องระบายอากาศของตัวเครื่องพร้อมกับ นี่ครับเป็นช่องเสียบหูฟังนั่นเองครับ ตัวของมันค่อนข้างที่จะ sleek มากๆเลยทีเดียวครับ ถัดมานะครับคือฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งขวามือก็จะมีนี่ครับเป็น USB Type C อันหนึ่งนะครับเป็น Thunderbolt อันนี้ไม่สามารถชาร์จไฟได้นะครับ อันนี้ลองแล้วนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายถ้าสมมติว่ามันชาร์จไฟได้ก็จะเหมาะกับคนที่ ใช้เมาส์ทางด้านซ้ายมือนะครับ มี USB ให้ 1 พอร์ตนะครับ แล้วก็ HDMI ส่วนอันตัว บนสุดนะครับ ก็คือด้านขวานี้ก็จะเป็น Kensington Lock แล้วก็ช่องนี้นะครับเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับสำหรับรุ่นที่มีซิมการ์ดให้เลือก หรือเป็นรุ่นที่ใส่ตัวของ Memory เพิ่มได้นะครับ แต่ว่าตัวโมเดลที่เราได้มาไม่สามารถเพิ่มได้ ส่วนที่หันไปหาข้างนอกนะครับ ก็จะมีนี่ครับเป็นพัดลมระบายอากาศมาให้นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับเป็นบานพับแบบสวิง2อันนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าตัวของบานพับนี้เราสามารถที่จะเปิดเครื่องได้แบบ 360 องศา แล้วก็แปลงร่างเป็นแท็บเล็ตและแปลงร่างเป็นโหมดต่างๆ ได้เช่นเดียวกันครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยสาธิตให้คุณดูว่ามันสามารถแปลงร่างได้แบบไหนครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นบานพับนะครับ แล้วก็มีไฟ อันนี้คือไฟถ้าเป็นเครื่อง standby อยู่ก็จะขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีไมโครโฟนมาให้อยู่ตรงนี้ โดยปกตินะครับ คือมันเป็นตัวการออกแบบที่ดี เพราะว่ามันมีการปาดร่องตรงนี้นะครับทำให้สามารถที่จะเปิดได้ง่ายอ่ะถ้าเปิดงี้ปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถที่จะยกได้นะครับ แต่ว่ามันต้องยกด้วย 2 มือ ซึ่งเดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปทางอีกกล้องหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดให้คุณดูครับ พลิกมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับพอเป็นแบบนี้ก็คือมันจะมียางนะครับแล้วก็ลำโพงฝังอยู่ข้างในแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับเขามีการเจาะรูทำให้ลำโพงนั้นมีตำแหน่งที่เว้าลงไปนิดหนึ่งทำให้เสียงออกมาไม่มีปัญหาพัดลมระบายอากาศมีแค่ตัวเดียวอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเอาง่ายด้านที่คุณเห็นตรงนี้นะครับตรงข้างล่างนี้ฟืดนี่คือด้านที่เป็นการเปิดจอขึ้นนะครับส่วนด้านนี้ก็คือเวลาที่คุณผลักเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งนี้นั่นเองดังนั้นเนี่ยในการออกแบบก็คือเน้นในเรื่องของทั้งการระบายความร้อนแล้วก็ระบบเสียงด้วยนะครับก็คือเน้นการใช้งานอย่างเดียวอาจจะไม่ได้เน้นแฟชั่นอะไรมากมายครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาเปิดตัวเครื่องกันนะครับสำหรับ Dell Latitude ตัวนี้นะครับ 7430 แบบ 2 in 1 นะครับ ก็แน่นอนครับเราก็จะเปิดแบบง่ายๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากบานพับค่อนข้างแข็งนะครับ เราก็ต้องมีการใช้ 2 มือนะครับ แน่นอนครับว่าพอเปิดมาปุ๊บเนี่ย ตอนนี้คือผมสั่งให้สามารถเครื่องนี่เปิดได้ทันทีนะครับ มันก็ขึ้นในลักษณะแบบนี้นั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวให้คุณดูตั้งแต่ตัวนี้ครับ ก็จะเป็นหน้าจอของตัวเครื่องนะครับ ซึ่งหน้าจอของตัวเครื่องนั้นก็จะเป็นแบบ Dell Cinema นะครับ นั่นหมายความว่ามันค่อนข้างที่จะใสพอสมควรเลย และที่สำคัญนี่เป็นแบบทัชสกรีนด้วยนะครับ นี่เป็นแบบทัชสกรีนเลยนะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ และแน่นอนครับ เราก็จะให้คุณดูแผง Keyboard กันต่อเลยนะครับ นี่ครับคือแผง Keyboard ของมัน โดยปกตินั้นก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ และแน่นอนครับว่ามันมาพร้อมกับทัชแพดขนาดใหญ่เหมือนกันด้วย ในความรู้สึกของการพิมพ์นะครับ ผมคิดว่าตัวแป้นพิมพ์นั้นตอบสนองได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มี stroke ที่ค่อนข้างลึกพอสมควร แต่ว่าไม่ได้ลึกมาก แล้วก็มันค่อนข้างตอบสนองในการพิมพ์เร็วได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวนี้แม้ไม่ได้มีระบบสแกนนิ้วนะครับ แต่ก็มีระบบสแกนใบหน้ามาให้นะครับ ก็จะอยู่ที่ด้านบนของกล้องนั่นหมายความว่ากล้องของมันนั้นก็สามารถที่จะเป็นแบบเว็บแคมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับ นี่ก็เดี๋ยวจะเปิดปิดให้ดูนะครับให้คุณดูเว็บแคมใกล้ๆนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็นี่จะเปิดนะครับ แล้วก็ปิด แต่ว่านี้ผมไม่ได้ทำเป็นแบบ iris scan ไว้นะครับ เพราะว่าเพื่อความรวดเร็วในการเข้าเครื่อง แล้วก็นี่เป็นเครื่อง test จากทาง Dell นะครับ แล้วก็ในเวอร์ชั่นขายจริงนะครับ ก็จะมีตัวของสกรีนไทยมาให้นะครับ ดังนั้นใครที่กังวลว่าเฮ้ยตัวนี้มันจะไม่มีสกรีนไทยหรือเปล่า มีนะครับ แต่ว่ามันจะต้องเป็นเครื่องที่เลือกสเปคมาแล้วเท่านั้น เพราะว่าเจ้าตัวนี้นั้น แม้ว่าเห็นสเปคที่กำลังจะเปิดให้คุณดูนั้นทั้งหมด มันเป็นแบบที่คุณเห็น อาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้แรงสะใจ แต่นี่คือคอมพิวเตอร์แบบ commercial นะครับ ก็คือเป็นแบบองค์กรใช้งานกันอะไรเงี้ย มันก็จะได้สเปคแบบนี้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนรูปร่างหน้าตานะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังเสียงกันครับ สำหรับในการปรับเปลี่ยนรูปร่างนะครับ ก็ทำได้ง่ายครับ ตอนนี้เป็นแบบ Notebook อยู่นะครับ เราก็แค่ ยกมันขึ้นมานะครับ แล้วก็หมุน นี่จะเป็นแบบที่1นะครับ ก็จะเป็น Display นะครับ Display ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยคุณเห็นไฟเบื้องหลังผมเลยนะฮะ แล้วก็ที่2นะครับ ก็คือเอาไอ้ด้านสันเนี่ยมาตั้งมาปุ๊บ นี่คือเต็นท์นะฮะ เต็นท์โหมดนั่นเองครับ แล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับ ก็คือเรียงชิดแบบนี้ไปเลย อันนี้นะครับ พอเรียงชิดแบบนี้นะครับ มันก็คือ tablet mode ถ้ามีปากกาก็สามารถที่จะใช้งานได้สะดวกมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับในโหมดนี้ โอเค แล้วระบบเสียงของมันนะครับ พอมันเป็นคอมพิวเตอร์แบบ business แล้วอะเสียงมันดีหรือเปล่า มารับชมกันครับ สำหรับคอมพิวเตอร์ Dell ตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Windows 11 นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน แล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ยังมีซอฟต์แวร์นะครับ จากทาง Dell ติดตั้งมาให้ประมาณ 4 ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการอัปเดตนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการสั่งอะไร แล้วก็การควบคุมเกี่ยวกับพลังงานได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการชาร์จอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนของโปรแกรมเกี่ยวกับในการควบคุมกับเครื่องนะครับ ก็จะมีนี่ครับเป็น Dell Optimizer นะครับ ก็สามารถที่จะควบคุมเรื่องแอปพลิเคชัน เครือข่าย การใช้พลังงาน นะครับ ก็จะเป็นโหมดต่างๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะควบคุมในระบบเสียงได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการระบบเสียงรบกวนหรือ noise นะฮะ นี่ครับ ก็จะเป็นในโหมดแบบนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างครบอยู่ แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Command Update นะฮะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่นะครับอย่างที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่า Dell นั้นค่อนข้างจัดมาให้เต็มครับ สำหรับขุมพลังของ Dell นะครับ ในตัวนี้ก็จะเป็น Intel Core i5 รหัส 1245U นะครับ ซึ่งเป็น Alder Lake แล้วก็กินพลังงานต่ำนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ มันก็จะมาพร้อมกับแรมนะครับ 16 GB นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกสเปคไหนมานะครับ แล้วก็จะมี SSD นะครับ อยู่อย่างนี้นะครับ ก็เป็น Memory Slot นะฮะ ตัวการ์ดจอนะครับ ก็จะเป็น Iris Xe นะครับ ตัวของ พื้นที่นะครับ ก็จะอยู่ที่ต่ำสุดคือ 512 แล้วก็1 TB คือสูงสุดนะครับ ส่วน Wi-Fi รองรับ Wi-Fi 6 แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน 5.0 ครับ ทีนี้เรามาตัดภาพมาดูที่ตัวของ ขุมพลังว่าตัวนี้นั้นแรงขนาดไหนนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้าที่จะเข้ามาถึงฟีเจอร์นะ เราได้พูดถึงสเปคกันไปแล้วนะครับอ่ะเราได้ทดสอบทั้งหมด2ตัวแล้วกันนะครับ1นะครับ ตัวของ 3D Mark นะครับ ก็ทำได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็คะแนนกราฟิกถือว่าเฮ้ยไม่เลวและดีเลยนะครับ ต่อมานะครับนี่ครับก็จะเป็นตัวของ PC Mark 10 นะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบย้อนหลังนะครับ ก็คะแนนถือว่าโดดเด่นแล้วก็ดีใช้ได้อยู่ประมาณหนึ่งเลยนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวของ Solid State นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะกดให้คุณได้รับชมกันนะครับ ว่ามันจะเร็วแค่ไหนอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ Solid State กันเลยครับ ส่วน SSD ก็จะเป็นลักษณะคะแนนแบบนี้ครับ ก็ถือว่าการอ่านและเขียนค่อนข้างรวดเร็วทันใจอยู่ครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ตัวของ Dell Latitude 7430 ก็ให้แบตเตอรี่ขนาด 44 วัตต์ hour นะครับ แน่นอนครับว่าแบตเตอรี่ของมันไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นักนะครับ ในการใช้งานกับขุมพลัง Intel Core i5 72 นี้นะครับ ก็จะเฉลี่ยประมาณอยู่ที่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่โหมดในการใช้งานนะครับ ในโหมดปกติของผมนี่คือ balance นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อันนี้ผมลองเปิดแล้วมันอยู่ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าอ่ะให้อภัยวันนิดนึงแล้วกัน เพราะว่ามันก็เป็น Ultrabook นะครับ มันก็จะอยู่ได้ประมาณนี้ เว้นแต่เรื่องเดียวครับ แบตเตอรี่ต้องใหญ่กว่านี้ ซึ่งสามารถเลือก custom ได้ครับ
แต่ถ้าคุณใช้งานแบบเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือหลังจากที่ผมได้ถ่ายในช็อตเมื่อกี้ผมถ่ายนี่โบนัสให้นะครับสำหรับคนที่กดดูถึงนะครับ จริงๆแล้วอ่ะมันสามารถใช้ได้ถึงประมาณ 7 ชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าสมมติไม่ได้ใช้งานหนักนะครับ ก็ถือว่า เอ้ย ขุมพลัง Intel 72 นั้น ไว้ใจในเรื่องของความอึดของแบตเตอรี่ได้นะครับ เหลือแต่ Windows แหละว่ามันจะจัดการพลังงานได้ดีแค่ไหนครับ
สำหรับที่ชาร์จนะครับ คุณก็สามารถที่จะชาร์จผ่านอะแดปเตอร์นี้ได้นะครับ โดยมีกำลังสูงสุดอยู่ที่ 65 วัตต์นั่นเองครับ แล้วก็แน่นอนครับ มันเป็น USB Type C แบบ PD นะครับ ก็อย่างที่คุณได้เห็นตรงนี้เลยนะครับ ก็อะแดปเตอร์ถือว่าไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย แต่ว่ามันก็ต้องเสียบปลั๊กนะครับ แล้วคุณสามารถที่จะใช้ ที่ชาร์จแบบอื่นในการชาร์จไฟเจ้า Notebook เครื่องนี้ได้นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ของมันนั้นไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิดนะครับ มีอยู่แค่ 44 วัตต์ hour เท่านั้น นั่นก็จะใช้เวลาชาร์จเต็มนะครับ เร็วมากๆอยู่สำหรับ 65 วัตต์เนี่ยประมาณชั่วโมงนี้ก็น่าจะเต็มแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกครับ นี่คือคอมพิวเตอร์แบบ Ultrabook แต่ว่าเป็นสาย Business ความแข็งแรงและความทนทานของมันนั้นถึกกว่า Notebook ทั่วไปอย่างเห็นได้ชัดอยู่แล้วครับ ส่วน ที่คุณ ได้เห็นไปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ มันก็จะเป็นในเรื่องของแล้วแต่การใช้งานของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ผ่านพ้นกันไปแล้วนะครับสำหรับ Dell Latitude 7430 เครื่องนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าน้ำหนักของมันเบานะครับ แต่สิ่งที่แลกมานั้นก็คือแบตเตอรี่ที่น้อยหน่อย แล้วก็ในเรื่องของตัว GPU ไม่ได้มีมาให้ อย่างไรก็ตามนะครับ CPU ของมันเป็น Intel Core i5 รหัส P เรียกได้ว่าแรงมาตั้งแต่เกิดนะครับ จนเรียกได้ว่า on board ของมันก็สามารถที่จะทำงานกราฟิกต่างๆ ได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ อย่างไรก็ตามราคาของคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับ พูดไว้ก่อนนะว่ามันเป็น commercial นะครับ ราคามันก็จะสูงกว่าชาวบ้านชาวเมือง เห็นว่าเริ่มต้นประมาณ 50,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ตามครับ คอมพิวเตอร์ตัวนี้ก็เริ่มวางจำหน่ายแล้วสำหรับองค์กรนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อกับทาง Dell ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจซื้อก็สามารถที่จะติดต่อกับ dealer ต่างๆ ได้อย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็น gadget และเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ แล้วก็ใน facebook.com/bigglive บอกเช่นเคยครับ